ลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 13 เมษายนพุทธศักราช 2563 เมื่อ เกือบ 20 ปีให้หลังกำมัง วันนี้ วันที่ 13 ต่อ 14 เมษายน ปี 42 โยมแม่ของหลวงพ่อได้ จากไปนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมจากที่วัดเนี่ยนะ ท่านป่วยมาแล้วก็เลย นำท่านมาที่วัด ท่านก็มรณะ วันที่ 13 ถ้าเป็นโบราณก็วัน คืนวันที่ 13 แต่นี้เป็น ตีหนึ่งของวันที่ 13 มันก็เป็นวันที่ 14 วันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2542 ที่โยมแม่จากไป รู้สึกว่าวันนี้ ในข่าวนั้นก็ฉุกละหุกสารวนวุ่นวายพอสมควร แต่บัดนี้ท่านก็ได้จากไปได้อายุท่าน โยมแม่ก็ 95 ปี กว่าๆต่อมาปี ต่อมาถัดปีต่อมาอีก โยมพ่อได้จากไปอีก โยมพ่อไปเดือนธันวา ไปเดือนธันวาโยมแม่นะไปเดือน เมษา ต่อมาโยมพ่อไปเดือนธันวา มรณะ96 ปี โยมแม่95โยมพ่อ96นะ หลวงพ่อเนี่ยเป็นกำพร้ากำพลอยนะลูกหลานนะ นี่แหละคนเกิดมานะ จะให้ตายพร้อมกันได้ยังไงใช่ไหม คุณพ่อโยมพ่อโยมแม่มาก่อนก็ไปก่อนพวกเราก็เดินตามหลังกันไปเรื่อยๆเนี่ยแหละมรณะ มรณังเมภวิสติ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตนะ อันนี้ก็พอมาถึงวันนี้ก็หลวงพ่อก็เล่ากล่าวให้กับ ศรัทธาญาติโยม ผู้ที่เกี่ยวข้อง วันนี้ทำบุญอุทิศ เวลา พระสงฆ์อนุโมทนาให้พรลูกหลานผู้รู้จัก กับอุทิศส่วนกุศลให้ยายเนอะหลวงพ่ออุทิศนั่นละ แล้วก็บอกไปทางญาติพี่น้องเหมือนกัน ต่างคนก็ต่างมาไม่ได้ต่างคนก็ต่างสงบนิ่ง แต่เมื่อวานวันก่อนนั่นก็โยมพี่ ที่ติดหลวงพ่อนะโยมพี่วาลิน ได้เอาให้หลานเอา ข้าวมาทั้งข้าวเปลือกทั้งข้าวสารทั้งจตุปัจจัย อันนั้นก็สามีอายุ80 ปีมั้ง ให้ท่านได้ ตายลงไปลงบอกโอยไปไม่ได้ละ มันช่วง โรคไวรัสโควิดพอดี ให้จัดการไปนะ ก็เลยจัดการไปทางนู้น เผาไป แบบเรียบง่าย จากนั้นเขาเลยส่งจตุปัจจัยมาทำบุญ เราก็เอาลูกหลาน มาทำบุญทั้งข้าวสารอาหารแห้งทั้งจตุปัจจัย ก็เป็นการอุทิศให้ทุกคนนั่นแหละในวงศาคณาญาติที่โยมพี่ได้ทำบุญมา ในช่วงนี้กับวัดของเราก็อย่างที่ว่าเหมือนกัน อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายเห็น แต่ว่า ขาดตกบกพร่องไหมก็ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ก็ต้องประคองประคอง ประคองประคองอยู่ในที่มั่น ของใครของเรานะ จะทำอะไรก็ต้องคิดอ่านอย่าไปคิดแบบฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเหมือนแต่ก่อน ไม่ได้ละ ต้องรัดเข็มขัดจะทำอะไรต้องมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองสูงมองต่ำ มองสิ่งรอบด้านมองกระเป๋าตนเอง ไม่ใช่ว่าจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ใช่ นี่แหละอันนี้ก็ให้พวกเราทุกๆท่าน อยู่ณสถานะไหนอยู่ณสถานที่ใด ให้มองตนเอง แล้วก็วันนี้เป็นวันที่13ทุกปีที่ผ่านมา ตั้งแต่หลวงพ่อเกิดมานั่นแหละ เป็นวันที่สนุกสนานของพี่น้องประชาชน คนไทยคนลาวคน ที่นั่นแหละ ถือว่าเป็นวันสงกรานต์ เป็นวันสนุกสนานเล่นน้ำ เพราะมันเป็นหน้าร้อนพอดี แต่ปีนี้รู้สึกว่าทางรัฐบาลก็ ห้าม ขึ้นมา ก็เพราะ ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนั่นเองไม่ใช่อื่นไกล ถ้าหากว่าพวกลูกหลานพี่น้องไป เล่นสนุกสนาน ไวรัสตัวนี้มันติดได้ง่ายเขาว่างั้น พอมันติดเข้าไปแล้วก็ระบาด พอมันระบาดแล้วจะรักษาได้ยังไงล่ะทีนี้ เอาเข้าโรงพยาบาลก็เต็มโรงพยาบาล ผลที่สุดพอตายไปก็เต็มป่าช้าอีก <laughs> แต่พวกเราก็คงจะเห็นวิธีการ ต่างประเทศที่คนตายแล้วก็ทำยังไง เขามัด เหมือนกับ ไส้กรอกนะ ใส่ผ้าขาวมัดแล้วก็เอา เชือกมัด เป็นหลอดๆแล้วก็เอาไปฝังไปเผาที่ไหนก็ไม่ทราบอีกเหมือนกัน กลัวจะมีเชื้อตัวนั้นออกมาอีก นั่นแหละ เราก็ไม่อยากจะให้ ประเทศชาติของเราก็ไม่อยากจะให้เป็นอย่างนั้นเพราะนั้นต่างคนก็ต่างระเวียงระวังก็ถูกแล้วนะ เพราะนั้นลูกหลานทั้งหลายอย่าไปขุ่นเคือง ถ้าไม่ได้เล่นปีนี้ปีต่อไปก็ยังมีอีก ปีนี้มันปีที่คับขัน พวกลูกหลานทุกคนก็นะระเวียงระวังนะ สำรวมระวัง หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อก็มองเหมือนกันนะ ก็ตามไม่จริงก็นะ มันต้อง เดินตามกาลเทศะการสถานที่ เวลาเช่นนี้เราไม่ควรจะสนุกสนานควรจะอยู่ในที่มั่น อยู่ในครอบครัว อย่าไปเพ่นพ่าน ถ้าไปที่ไหนก็ไปแล้วก็รีบกลับ พอทำธุระจุดนั้นเสร็จแล้วก็กลับมาบ้าน พักพาอาศัย นี่แหละ <coughs> อันนี้ก็คือ พวกเราท่านทั้งหลายนะ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย สั่งสอนลูกหลานของตนเองนะลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่ที่หลังมีเขามีแต่จะสนุกสนานแต่ปู่ย่าตายายนั่นนะพ่อแม่นั่นนะ ให้บอกกล่าวเขา <coughs> ให้อยู่ในกฎระเบียบ <coughs> อันนี้มันยังไม่ถึงขนาดศึกสงคราม อันนี้เป็นศึกกับเชื้อโรคภัยไข้เจ็บนะ ถ้าว่าเกิดศึกสงครามภายนอกสมัยก่อนนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะคงจะหนักหนาสาหัสกว่านี้ แต่ขนาดนี้ก่อนเนี่ยนะแต่เพียงแต่ว่าระเวียงระวัง ทุกคนต้องระเวียงระวังระวังตัว ถ้ามันติดไปแล้วก่อนนะปัญหาตามมา เสียใจทั้งครอบครัวเสียใจทั้งประเทศชาติ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้ยินนั่นแหละนะ และก็พร้อมกัน ถึงพวกเราจะอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านในเรือนก็หางานทำ ถ้าไม่มีงานอะไรทำก็นั้น อ่านหนังสือ อ่านหนังสือกับฟังเทศน์ธรรมะ ศึกษา ข้อกฎหมายอะไรมันมีแต่เยอะแยะวิธีการทำไม่ใช่ว่าเราจะทะเลถลายออกไปนอกบ้านที่จะมีงานทำเจ้าอยู่ในบ้านก็มีงานทำเอามาศึกษาจากนั้นกันนะถ้ามีโอกาสก็ฝึกสมาธิบ้าง ทำจิตทำใจของตนเองบ้าง กลางวันเงียบเงียบสงบอยู่ตามลำพัง ยิ่งเขากักกันสถานที่ไม่ให้ไปไหนนั่นแหละ เราต้องฝึกจิตฝึกจิตใจของตนเอง อันนี้เรายังไม่ป่วยนะ เรายังเดินไปมาได้ ยังเข้าห้องน้ำได้ออกกำลังกายได้ อันนี้นะว่าดีอยู่นะ แต่อีกสักวันหนึ่งข้างหน้านะ กระดุกกระดิกไม่ได้เลยเขาจับเข้าไปในห้อง ICU ไม่รู้สายอะไรยัดเข้าไปในปากยัดเข้าไปในจมูก สายอะไรพลุงพลัง อยู่ในห้อง ICU ในช่วงนั้นล่ะ เราจะคิดยังไง ใจของเราจะเป็นยังไงในช่วงนั้น แต่ขนาดนี้เนี่ยเรายังเดินไปยังมาไปมาได้อยู่จิตใจของเราเป็นยังไง มองดูใจของเองตัวเองขณะที่เราถูกกักกันนะมันเป็นยังไง แล้วก็ถึงช่วงนั้นที่เข้าไปในอยู่ตามลำพัง เห็นแต่คนเตียงคนป่วยนอนในข้างๆตนเอง เต็มไปหมด ในความรู้สึกจุดนั้นจะเป็นอย่างไร แล้วก็มาเปรียบเทียบดูนะนี่แหละเป็นการฝึกจิตฝึกใจของตนเองไว้เหมือนกันนั่นแหละ นั่นแหละอันนี้ก็คือไม่ใช่ว่าเขามากักกันเขาตัวเองแล้วก็ เป็นทุกข์เป็นร้อนร้องห่มร้องไห้เป็นทุกข์ใจจะเป็นประสาทเอา จะเป็นโรคประสาทเอาไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็หาวิธีการหาแนวธรรม ดู ฟังเทศ ทุกวันในฟังเทศในโทรศัพท์ก็ยังได้นะ ฟังเทศของหลวงตามหาบัวกดเข้าไป หลวงตามหาบัวยนะสัมปันโนนะ วัดป่าบ้านตาท่านั้นนะท่านก็โผล่ออกมา จากนั้นก็นั่งฟังนะเปิดวิทยุเปิด โทรศัพท์ฟังธรรมเทศนะเราจะเลือกเอากันไหน หรือจะฟังเสียงหลวงปู่ล่าก็ได้ หลวงปู่สิงห์ทองก็ได้ เราชอบองค์ไหนแล้วก็เปิดฟังจะศึกษาธรรมะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเป็นช่วงที่ศึกษา ข้อกฎหมายก็ได้ สิ่งอ่านให้เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ จากนั้นก็มีการบ้านอะไรที่จะต้องทำในบ้านเรา ซ่อมบ้านบ้าง เอากระเบื้องมาติดบ้างเอาปูนซีเมนต์มาซ่อมบ้าง ซ่อมไฟฟ้าบ้าง ดีมันจะได้ดูอยู่บ้านตนเอง เพราะว่าสรุปแล้วก็คือให้มันเกิดประโยชน์ อย่าไปหายใจทิ้งเปล่าๆอย่าไปทำให้ ง่อมเหงาว้าเหวอ้างว้างเงียบเหงาเศร้าซึม มันไม่ถูกทั้งนั้นแหละ มันต้องพยายาม หาทางออกและพยายาม ทำการทำงาน ในบ้านของตนเองนั่นแหละ ถ้าไม่มีอะไรก็เอาจอบ <laughs> ไปดักไปดายหญ้าถางหญ้าในบ้านตัวเองจากนั้นก็ปลูกต้นไม้ ปลูกผักปลูกหญ้าหาแสลนมากั้นไม่ให้พวกไก่พวกอะไรสัตว์เข้าไป กัดไปจิกจากนั้นก็รดน้ำ ล้วนแล้วจะเป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะทำให้เกิดประโยชน์นะถ้าให้ทำเกิดโทษมันก็เกิดโทษได้ ไม่มีอะไรกันนะ โทรศัพท์ไปหากันไปจับกลุ่มกัน ไปเล่นไฮโลกันผลที่สุดตำรวจไปจับเอาไปขังคุกขายขี้หน้าตนเองอีกต่างหากเลย ทั้งที่เป็นคนเฒ่าคนแก่ไม่มีที่ทำไม่มีทางออก เสียงทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้แหละศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ เมื่อให้อยู่ในความสงบก็ต้องอยู่ในความสงบ อยู่ในความนิ่ง ถ้ายังเป็นพระกรรมฐานเนี่ย อย่างหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้ตก เดือดได้ร้อนอะไรนะ ยังไงก็ได้จึงอยู่ตามลำพังยิ่งดีใหญ่ เดินโยกมนั่งภาวนาดูจิตใจ อ่านหนังสือศึกษาพระไตรปิฎก อะไรก็ได้ สำหรับศรัทธาญาติโยมผู้สูงวัย พอ จะอ่านหนังสือได้ก็ท่องสวดมนต์ก็ได้ ฝึกหัดสวดมนต์ก็ได้ พยายามสาธยายในการสวดมนต์ไหว้พระอ่านจกหนังสือขึ้นมากัน สาธยายมนต์สาธยายพระพุทธมนต์ การล้วนแล้วจะเป็นประโยชน์ทั้งหมดนะถ้าเราทำให้เกิดประโยชน์นะ ถ้าเรานำมานั่งคิดจุกคิดเจ้าคิดงมคิดเหงาคิด เผลอๆจะเป็นประสาทเอาเพราะไม่ได้ไปที่ไหน <laughs> ไม่ได้ไปตลาดไม่ได้ไปซื้อสิ่งของ กุ้มอกกลุ้มใจ ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานนะ ต้องคิดหาทางทำให้มันเกิดประโยชน์นะ แต่เป็นชาวบ้านนอกบ้านนาของเราคนนั้นนะ ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงขอบเลี้ยงหัวเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานปลูกพริกปลูกเขือ กันลดแล้วจะเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแหละ เผลอๆขายอีกต่างหาก ปลอดสารอีกต่างหาก นี่แหละ อันนี้ก็คือทำ ชีวิตเป็นประจำวันให้เกิดประโยชน์สำหรับพวกเรา แต่สำหรับพระกรรมฐานอย่างพวกเราท่านทั้งหลายมันก็อยู่ในความสงบอยู่แล้วนะ พยายามเร่งความภาคความเพียรพยายามภาวนา เอาเถอะ ในช่วงนี้ข้าพเจ้าไม่มีอะไร ข้าพเจ้าจะภาวนาให้มากที่สุด จะบังคับจิตใจของตนเองไม่ให้คิดปุงฟุ้งออกไปข้างนอกในวันนี้ ทดลองในวันนี้วันเดียวนะไม่ให้คิดออกไปข้างนอก ให้อยู่กับพุทโธอย่างเดียว เฉพาะวันนี้นะ วันอื่นมันอยากคิดก็ให้มันคิดไป แต่วันนี้นะไม่ให้มันคิด ตั้งแต่6 โมงเช้าขึ้นมาเนี่ยนะ เราอดอาหารแต่ทดลองอีกต่างหาก ทดลองอดอาหารดู อดอาหารให้อยู่กับพุทโธอย่างเดียว ขาขวาขาขวาพุทขาซ้ายโธ ถ้าเรานั่งกำหนดลมหายใจเข้า หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เราเวลาเราปัดกวาดเราก็เหวี่ยงขวาพุทเหวี่ยงซ้ายโธมีสติสัมปชัญญะอยู่กับตนเอง วันนี้ ทดลองดู ไม่ใช่ว่าวันไหนวันเก่าเนาะเอาวันนี้วันเดียว ตายให้มันตายใจขาดมันขาดสิวะ มันเป็นยังไง นี่แหละหลวงพ่อว่าถ้าเอาจริงเอาจังอย่างนั้นนะ อีกสักวันหนึ่งเราก็รู้แนวทาง รู้แนวทางว่า มันคิดมันออกไปยังไงในขณะที่มันอยากจะคิดนะ มันยับออกไปยังไง เราดึงเข้ามา เหนี่ยวเข้ามาให้มันอยู่กำหนดอยู่ที่อันเก่ามันเป็นอย่างไร เราจะรู้ได้ว่า <laughs> วิธีการภาวนา อย่างน้อยก็รู้แหละทีนี้ จิตใจมันออกจิตใจมันอยู่จิตใจมันคิดมันปรุงมันฟุ้งมันซ่านก็รู้ได้ ถึงจะไม่ภาวนาจะไม่ถึงมรรคถึงผลก็เถอะก็รู้ได้วิธีการ ที่จะ <coughs> ดูจิตใจของตนเองนี่แหละ มันมีวิธีการอย่างนั้นลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ ช่วงนี้มันก็เป็น ภาระละอย่างนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องอย่างนี้เหตุการณ์อย่างนี้ เราเอาเหตุการณ์อย่างนี้ให้เกิดประโยชน์อย่าให้มันเป็นโทษนะ ถ้าว่ามันทำเอาเหตุการณ์อย่างนี้ให้เป็นโทษไปว่านั้นนะ <laughs> ไม่ดีเลย เอาเหตุการณ์อย่างนี้นะให้เป็นคุณให้เป็นประโยชน์ สำหรับตนเองครอบครัว ประเทศชาติบ้านเมือง พระขอให้พวกเราทุกลูกหลานทุกคนนะที่หลวงพ่อพูด วันนี้เป็นวันสงกรานต์13ในสงกรานต์ แต่วันนี้ก็เงียบหลวงพ่อไปในหมู่บ้าน แต่ถามผู้ใหญ่บ้านผู้เกี่ยวข้องลูกหลานอยู่ในความสงบ นั่นแหละ จะทำยังไงได้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ถ้ามันติด โรคภัยไข้เจ็บไม่รู้จะติดทางไหนไม่รู้ใครติดมาบ้าง ถ้ามันติดลูกติดหลานติดพ่อติดแม่ติดวงศาคณาญาติของเรานะ ส่งเข้าโรงพยาบาลนะตายเป็นพวนเลยทีนี้ เอาไปมายกครัวนะ <laughs> ยกครัวเลยยกครัวตายตายยกครัวเลยทำยังไง มันไม่ใช่ผลดีเหมือนกันนะลูกหลานนะ ในครั้งพระพุทธเจ้าเวลา เกิดโรคระบาดในต่างคนต่างไปเหมือนกับมดแตกลังนะ ไม่ได้ห่วงหาอะไรที่บ้านเรือนของตนเองนะเอาชีวิตรอด ไปใครไปเราเลยแหละแยกกันนะไปคนละทิศละทางกันนะ อันนี้เมืองไทยของเราก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่เอาเถอะถ้าหากว่าเราไม่ระเวียงระวัง มันจะเป็นไปได้นะลูกหลานนะ เพราะนั้นต่างคนต่างระเวียงระวังไปดีกว่าเตรียมพร้อมรักษาตนเองมอง ช่วยกันรักษาเมื่อรักษาเสร็จแล้วก็พิษภัยมันก็จะเข้ามาไม่ถึงพวกเรานะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะตรีเนอร์ ก่อนที่จะอนุโมทนาให้พร เป็นวันสงกรานต์ เป็นวันสำคัญยิ่งของประเทศชาติบ้านเมืองมาแต่ดึกดำบรรพ์ มาตั้งแต่เก่าแก่มาตั้งแต่ ประเทศชาติตั้งแต่พ่อขุนศรีอินทราทิตพ่อขุนรามคำแหง เรียกว่าสงกรานต์เป็นมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ เพราะนั้นปู่ย่าตาทวดของเราที่จากไปแล้วก่อนนั้นนะ วันนี้ก็เป็นวันทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับบรรพชนอีกต่างหาก ลูกหลานบางคนนะ ทำบุญให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายให้ทำบุญให้ตระกูลนะ วันสงกรานต์ แต่ปีนี้พวกเรา งดเว้น ไม่ได้ทำ แต่หลวงพ่อเองในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตา ก็มีแต่ส่งกระแสจิตใจ ด้วยบุญบารมีของหลวงพ่อที่ได้บำเพ็ญมายาวนาน แต่จนอดีตชาติเราก็ไม่รู้ว่า อดีตชาติยังไงแต่ในปัจจุบันในชาติเนี่ยก็นั่นแหละ ตั้งแต่เป็นสมณเณรมาจนถึงปูนนี่แหละ <laughs> ที่ฝากฝังชีวิตไว้ในพุทธศาสนารักษาศีลรักษาธรรม ทางจิตภาวนาทางรักษาศีล แล้วก็ บุญกุศลที่หลวงพ่อได้บำเพ็ญมาด้วยกันนะ ก็ขอให้เป็นพลังเกื้อกูลหนุนจิตใจของลูกหลาน พี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าทุกท่านนะ ด้วยน้ำจิตน้ำใจ ข้าพเจ้าจงเป็นสุขขอให้ท่านผู้อื่นทั้งหลายจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไร ขอให้ทุกท่านมีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนานะ หลวงพ่อ แผ่กระแสจิตกระแสใจอย่างนั้นนะลูกหลานแล้วก็พร้อมกันกันน้อม นำธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพสังขานุภาพอนุภาพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุภาพพระพุทธปริต รัตนสูตรที่พระองค์ได้ไป เจริญพระพุทธมนต์ที่เมืองเวสาลีพร้อมกับพระสงฆ์500 ได้ ทำให้โรคภัยไข้เจ็บโรคระบาดในคราวนั้นครั้งนั้นหายจาก เมืองเวสาลีกันด้วยขออัญเชิญ รัตนสูตรนั้น เข้ามาคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทย ทุกหมู่เหล่าขอให้หายจาก โรคภัยไข้เจ็บโรคโควิด-19 ในคราวนี้ครั้งนี้ด้วยพุทธานุภาพธรรมนุภานุภาพสังฆานุภาพ ด้วยอานุภาพรัตนสูตรนั้นนะ แล้วก็เทพเจ้าเหล่าเทวา ทุกชั้นภูมิตลอดพระอินทาธิราชพระพรหมทั้งหลาย สวรรค์ชั้นฟ้าตลอดถึงบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านได้บำเพ็ญมาในอดีต จนถึงปัจจุบัน ในพื้นแผ่นดินไทย พวกเราลูกหลานทั้งหลายก็ได้ปู่ย่าตายายของพวกเราก็ได้ดูแลบำรุง พ่อแม่ครูบาอาจารย์จนได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลก็มากต่อมาก โดยบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลนั้นน่ะขอให้มาคุ้มครองพี่น้องประชาชนลูกหลานของพวกเรา ด้วยเทพเจ้าเหล่าเทวาพระสยามเทวาธิราช บุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งมวลที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวมา ก็ขอให้มาคุ้มครองลูกหลาน จงประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจ ขอให้หายจากโรคคาพยาธิ ที่โลกทั้งโลกเขากลัวกัน ทั้งประเทศทั้งประเทศกลัวกัน พวกเราก็กลัวเหมือนกัน แล้วก็ขอให้ กำจัดปัดเป่าให้หายจาก ประเทศชาติบ้านเมืองจากพวกเราขอให้พวกเราอยู่ด้วยความ เกษมสำราญด้วยความสุขกายสุขใจทุกๆท่านเน้อลูกหลานเน้อ เอาตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นภาษาบาลีที่นี่นะ สัพพพุทธา นุภาเวนัสสัพพธัมมา นุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานัง อานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรม ขันธา นุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพ
เต
โร คาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพเต อุปัฏฐวาสัพเพ เตทุนนิมิตตาสัพเพเต อวมัคคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนาวัฏ โกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วนาวัฏ สุขวัฏโก โหตุสัพพทาโทคาโรคาพยาเวลาโส กาสาตุจุปัต อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสะสยเสติทานังลาภังโสทิภาคยังสุขังปะละ สิริอายุจวัน จะโพคังวุฒิจยสวัสตวัต จะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ นุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนัสทาโสทิภาวัน
ตุเต
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุสสูสัง ละภเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา